เพื่อนๆที่อยากจะเติมเกม ผมแนะนำร้านเติมเกม PowerPay บริการเติมเกมถูกกว่าเติมเองแน่นอน ปลอดภัยและน่าเชื่อถือ เพราะเปิดดำเนินการมามากกว่า ห้า ปี การันตีด้วยเพจ Facebook ที่มียอดถูกใจกว่า ห้าหมื่น คน รับเติมเกม อาร์ โอ เอ็กซ์ และเกมอื่นๆอีกมากมาย เพื่อนๆที่สนใจ สามารถทักไปที่ Inbox Page PowerPay หรือ ไลน์ at PowerPay ร้านเปิดให้บริการตั้งแต่ สิบโมงเช้าถึงตีสองครึ่งของทุกวันไม่มีวันหยุด ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับผมอ่ะโอเค สวัสดีทุกคนด้วยนะครับเอ่อในคลิปนี้เนี่ยนะครับ เดี๋ยวจะมาพูดในเรื่องของของฟ้านะครับ มันคุ้มกว่าที่จะทำสองรูมากกว่าของทองนะครับ จริงหรือเปล่านะครับณตอนนี้นะครับ แล้วปัจจัยเนี่ยมันขึ้นอยู่กับอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวมาเริ่มเรื่องแรกก่อนเลยนะครับอ่ะมาพูดถึงเรื่องของ เรียกว่าเป็นน่าจะเป็นเรื่องที่ยากที่สุดนะครับสำหรับการที่เราจะใช้ของฟ้านะครับ หรือว่าของทองนะครับ คือไอ้ของทองเนี่ยโอเคมันอาจจะมีราคาในการซื้อมาที่มันมากกว่าของฟ้านะครับ แต่ทีเนี้ยนะครับประเด็นเนี่ยมันอยู่ที่ว่านะครับเอ่อ status refine เนี่ยนะครับ ในส่วนของของฟ้าเนี่ยนะครับ มันจะอยู่ที่ สองจุดสี่ นะครับ ต่อ หนึ่ง การ refine นะครับ และในส่วนของของทองเนี่ยนะครับ มันจะอยู่ที่ สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อ หนึ่ง เลเวลการ refine นะครับ ยิ่งมีการ refine ที่เลเวลมากขึ้นเท่าไหร่นะครับ ความห่างของของทองเนี่ยเยอะมากกว่าของฟ้าอยู่แล้วนะครับ แต่ทีเนี้ยนะครับ ตรงเนี้ยนะที่มันเป็นประเด็นนะครับ คือถ้าเกิดว่านะครับ สมมติว่าผมหยิบเครื่องคิดเลขขึ้นมานะครับ แล้วสมมติว่าคุณนะครับใส่ของฟ้านะครับ บวกหกอยู่นะครับ สองจุดสี่ นะครับ คูณหกนะครับ จะเท่ากับ สิบสี่จุดสี่ นะครับ แล้วทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าอยากจะเปลี่ยนนะครับ จากของฟ้านะครับ มาใส่ของทองนะครับ คุณจะต้องมี refine อยู่ที่เท่าไหร่นะครับ อย่างน้อยเนี่ยขั้นต่ำเนี่ยต้องให้ได้ สิบสี่จุดสี่ ถูกไหม สามจุดสอง นะครับ สามจุดสอง นะครับ คูณห้านะครับเนี่ยตรงนี้นะครับถึงจะได้นะครับ สิบหกเปอร์เซ็นต์ ที่เกินที่ สิบสี่จุดสี่ นะครับ คือถ้าเกิดว่าเอา สามจุดสอง นะครับ คูณสี่ นะครับ ใส่ที่บวกสี่เนี่ยมันอยู่ที่ สิบสองจุดแปด นะครับ มันยังไม่ถึง สิบสี่จุดสี่ นะครับ อ่า ข้อแรกนี่ครับสำหรับคนที่จะเปลี่ยนจากของฟ้านะครับ มาใส่ของทองนะครับ ขั้นต่ำของการ refine ที่คุณจะต้องทำให้ได้เนี่ยนะครับ ก็คือนะครับ บวกห้านะครับสำหรับคนที่ใส่บวกหกอยู่แล้วนะครับ แต่สำหรับคนที่ใส่บวกสี่แล้วเนี่ยนะครับ อยากจะเปลี่ยนมาเนี่ยก็เรียกว่าเปลี่ยนมาได้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าจะคิดว่าจะตีแค่ refine สำหรับบวกสี่เท่านั้นนะครับ แต่สำหรับคนที่บวกหกเนี่ยเอ่ออาจจะมีอีกเรื่องนึงนะครับ ก็คือในเรื่องของการที่มันมีปลุกพลัง refine ขั้นหนึ่งด้วยใช่ไหมถ้าเกิดว่าเป็นฟ้าบวกหกไว้อยู่แล้วเนี่ยจะมาใส่ทองนะครับ ยังไงก็ควรที่จะทำให้เรียกว่าทองเนี่ยก็ควรจะบวกหกด้วยนะครับ ปัจจัยต่อไปนะครับก็คือค่าพื้นฐานนะครับ เรื่องของนะครับเอ่อพื้นฐานนะครับ status พื้นฐานสำหรับ ของทองเนี่ยที่มีมานะครับ ถ้าเกิดว่าคุณสังเกตดีๆนะครับ มันจะอยู่ที่บวก ยี่สิบ นะครับ อ่ะทีเนี้ยถ้าเกิดว่าคุณอยากให้มันมีเพิ่มมากขึ้นเนี่ยคุณก็ต้องมาอัพนะครับที่ตรงนี้นะครับโดยใช้เหรียญมินินะครับกับเอ่อโกนะครับซึ่งถ้าเกิดว่านับว่า ยี่สิบ เนี่ยนะครับมันจะอยู่ที่ระดับของของฟ้าเนี่ยนะครับที่เลเวลห้าสิบนะครับก็คือโดยประมาณนะครับเนี่ยอย่างพื้นฐานนะครับตรงนี้นะครับที่ accessory ของฟ้าเนี่ยเลเวลห้าสิบนะครับ Dex บวกยี่สิบเอ็ดเห็นไหมการที่คุณจะเปลี่ยนมาใช้ของทองได้เลยนะครับถ้าเกิดว่าสมมุติว่าคุณใช้อย่างพวกของฟ้านะครับที่เลเวลหกสิบนะครับหรือว่าเลเวลเจ็ดสิบอยู่แล้วนะครับมันจะเรียกว่าทำให้คุณเนี่ยเสียค่าพื้นฐานตรงนี้ไปด้วยนะครับก็คือทำให้เวลาที่คุณใส่สร้อย strength ใช่ไหมแล้วคุณมี strength เนี่ยอยู่แล้วเนี่ยนะครับ strength คุณเนี่ยมันจะลดลงไปอีกนะครับซึ่งมันเป็นตัวเลขที่มันค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับถ้าเทียบกันถ้าเกิดว่าคุณใส่ฟ้านะครับหกสิบหรือเจ็ดสิบอยู่แล้วเนี่ยแล้วอยากจะเปลี่ยนมาเป็นของทองนะครับการทำของทองเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเรียกว่ามีค่าใช้จ่ายนะครับในประเด็นแรกเนี่ยเรามาดูกันเรื่องของค่าใช้จ่ายในการทำของทองนะครับให้ได้สองรูต้องทำอยู่ที่สองขีดนะครับเรื่องของการทำสองขีดเนี่ยนะครับค่าใช้จ่ายโดยประมาณเนี่ยนะครับอันนี้อิงในตามเซิร์ฟของเซิร์ฟผมนะครับก็คือเซิร์ฟวาคิลี่นะครับสิ่งที่เราต้องดูโดยหลักๆเนี่ยนะครับมันจะอยู่ที่ทองนะครับเป็นหลักนะครับที่เอามาใช้ในการทำเนี่ยนะครับทองเนี่ยนะครับทำหนึ่งขีดเนี่ยนะครับต้องใช้สามสิบอันนะครับสามสิบอันนะครับเอาเป็นราคาสามหกห้าร้อยแล้วกันเผื่อว่าคุณแบบหาซื้อได้ในราคาที่ดีนะครับสามหกห้าร้อยนะครับคูณสามสิบเท่ากับนะครับราคาที่ต้องทำสำหรับตรงนี้เนี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณหนึ่งล้านนะครับยังไม่รวมกับราคาของเหรียญมินินะครับที่มันเรียกว่าอันนี้ต้องไปดูราคาตามเซิร์ฟแล้วแหละนะครับอันนี้ผมอิงอย่างที่ผมบอกนะครับว่าอิงในเซิร์ฟวาคิลี่นะครับทำขั้นแรกเนี่ยนะครับเอ่อเสียที่ประมาณหนึ่งล้านนะครับโดยคร่าวๆนะครับพอขึ้นมาเป็นสองขีดเนี่ยนะครับราคาที่ต้องทำเนี่ยก็คือคูณสองได้เลยนะครับก็คือโดยเฉลี่ยเนี่ยทำของทองเนี่ยนะครับจะต้องอยู่ที่ประมาณสามล้านนะครับสำหรับการทำสองขั้นนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณใส่ของขาวอยู่แล้วเนี่ยอยากจะเปลี่ยนมาใส่ของทองเนี่ยยังไงเนี่ยนะครับมันไม่มีปัญหาเลยนะครับที่คุณจะเอามาใส่ณตรงนี้นะครับแล้วก็นะครับในส่วนของลำดับต่อไปเนี่ยมาเรียงกันที่ของฟ้านะครับของฟ้าเนี่ยนะครับมีค่า status พื้นฐานนะครับในส่วนของเลเวลแปดสิบเนี่ยอยู่ที่สี่สิบห้านะครับแล้วก็ในส่วนของเจ็ดสิบเนี่ยอยู่ที่สามสิบหกนะครับอ่าการทำตรงนี้ขึ้นมาเนี่ยคุณก็เรียกว่าจะได้ค่าพื้นฐานเนี่ยนะครับที่มันบวกมาเยอะขึ้นด้วยนะครับต่อมาเนี่ยนะครับเราถ้าเกิดว่ามาทำเป็นของจากเจ็ดสิบขึ้นมาแปดสิบนะสองสองหนึ่งศูนย์นะครับราคาโดยประมาณนะครับสมมุติว่าคุณซื้อได้ที่ราคาถูกคูณสามร้อยนะครับ ราคาจะอยู่ที่ต่อหนึ่งข้างนะครับเอ่ออยู่ที่ หกแสน นะครับหกหก สามพันนะครับอันนี้เทียบกับราคาในเซิร์ฟวาคิลี่นะครับซึ่งค่าใช้จ่ายเนี่ยมันไม่ได้มานับแค่ตรงนี้นะครับมันจะมานับจากที่ สมมุติว่าคุณมีของสมมุตินะเลเวลห้าสิบอ่ะไปหกสิบตรงเนี้ยผมว่าน่าจะไม่ยากเท่าไหร่นะครับเพราะว่าโดยของสตูปเนี่ยอาจจะมีเยอะแล้วก็ไม่ได้แพงมากนะครับแล้วพอขึ้นมาเจ็ดสิบนะครับตรงนี้อาจจะยากนะครับที่เป็นของ Moonlight เนี่ยอาจจะมีราคาที่ค่อนข้างสูงขึ้นมานิดนึงนะครับถ้าไปนับกันจริงๆแล้วเนี่ยควรที่จะมาคิดราคาอยู่ตรงที่ประมาณหกสิบขึ้นมาเจ็ดสิบหรือว่าเจ็ดสิบขึ้นไปแปดสิบนะครับราคาตกเฉลี่ยนะครับต่อหนึ่งข้างเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าของราคา Moonlight ไปด้วยเนี่ยนะครับผมจะเทียบเป็นราคาใกล้ๆเคียงกับแดคูล่าแล้วกันนะครับก็คือของฟ้าขึ้นมาที่เลเวลแปดสิบนะครับจากเลเวลหกสิบเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณหนึ่งล้านเหมือนกันนะครับในเซิร์ฟวาเคลี่สมมติว่าคุณไม่อยากจะซื้อนะครับอย่างโกเนี่ยการที่คุณจะหามาทำเองนะตอนนี้นะครับอย่างที่คุณรู้ว่าราคาของถ่านเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแพงนะครับแล้วถ่านเนี่ยมันเป็นอะไรที่หายากมากนะครับเรื่องการได้มาเนี่ยหลังจากนี้นะครับที่คุณจะต้องทำใน patch ณตอนนั้นเนี่ยคุณคิดว่าต่อไปเนี่ยนะครับเรื่องของโกเนี่ยนะครับมันจะหายากขึ้นมากกว่านี้อีกแน่นอนนะครับในการเอามาทำเป็นไม่ว่าจะเป็นประดับนะครับหรือว่าเป็นอาวุธเนี่ยนะครับของที่มาใช้ในการ craft เนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เกิดว่าคุณอยากจะทำเนี่ยคุณต้องรีบทำณตอนนี้นะครับไม่ว่าจะเป็น ของฟ้าหรือว่า ของทองนะครับของฟ้าเองเนี่ยนะครับในส่วนของตรงนี้เนี่ยนะครับอาจจะมีความง่ายกว่าตรงที่ถ้าเกิดว่าในเซิร์ฟคุณเนี่ยถ้าเกิดว่าคนโดยส่วนใหญ่แล้วสามารถลงไดคิวล่าได้แล้วนะครับหรือว่าลงได้ลง Moon ได้แล้วนะครับของเนี่ยมันมีเข้ามาเติมตลอดนะครับคนเนี่ยจะเอามาขายตลอดนะครับแต่ผมก็คิดว่าควรที่จะรีบทำก่อนหน้านี้นะครับก่อนที่ patch สองรูเนี่ยมันจะเข้ามานะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ควรที่จะต้องรีบทำนะครับทีนี้เนี่ยขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณแล้วนะครับยิ่ง refine สูงนะครับของทองยิ่งมีประสิทธิภาพมากกว่านะครับแต่เนี่ยคือความยากที่สุดนะครับของการใช้ของทองนะครับโอเคในคลิปนี้เนี่ยหวังว่าจะมีประโยชน์สำหรับทุกคนนะครับแล้วยังไงเนี่ยเดี๋ยวมาเจอกันนะครับใน live stream นะครับแล้วก็คลิปต่อๆไปนะครับถ้าเกิดว่าชอบเนี่ยยังไงรบกวนฝากกดไลค์ Subscribe แล้วก็ช่วยแชร์ด้วยนะครับยังไงเจอกันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ